ห้า มือถืองบ สองพัน คุ้มค่าน่าใช้แบตเยอะ พูดถึง rate สองพัน เรื่องแรมไม่ต้องคาดหวังเลยนะครับสหาย ได้แรมน้อยตามราคาครับ แต่ก็มีรุ่นที่ได้ความจุ ร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ เลยนะ หนึ่ง. Samsung Galaxy เอ ศูนย์ หก ราคา สองพันห้าร้อย แรม สี่ จิก รอม หกสิบสี่กิกะไบต์ จอ หกจุดเจ็ด นิ้ว ร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิป MediaTek Helio จี แปดสิบห้า แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จ ยี่สิบห้า วัตต์ One ยู ไอ แบรนด์เชื่อถือได้ครับ ศูนย์บริการเยอะ ใช้งานพื้นฐานลื่น แบตอึดครับสหาย สอง. Infinix Smart เก้า ราคา พันเก้าร้อย แรม สาม จิก รอม หกสิบสี่กิกะไบต์ จอ หกจุดเจ็ด นิ้ว HD Plus ชิป MediaTek Helio จี แปดสิบเอ็ด แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์จอใหญ่แบตเยอะ เหมาะกับโซเชียลและดูหนังครับ สาม. Tecno Spark Go หนึ่ง เอส ราคา สองพันหนึ่งร้อย แรม สามกิกะไบต์ รอม หกสิบสี่ จิก จอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว HD Plus ชิป MediaTek Helio จี ห้าสิบ กล้องคู่ สิบสาม ล้านพิกเซล แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ราคาย่อมเยา แบตใหญ่ใช้งานทั่วไปสบายครับ สี่ HMD Arc สหายคนไหนคุ้นๆชื่อโนเกียที่เราคุ้นเคยนี่เลยครับสหาย เขาเปลี่ยนมาใช้ชื่อ HMD แทนครับ HMD Arc ราคา พันแปดร้อย แรม สี่กิกะไบต์ รอม หกสิบสี่ จิก จอ หกจุดห้าสอง นิ้ว Android Go Edition แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ดีไซน์เรียบหรู เน้นความทนและซอฟต์แวร์สะอาดครับ ห้า. Nubia เอ ห้าสิบหก ราคา สองพันสองร้อย แรม สี่ จิก รอม ร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ เลยอะชิป Unisoc ที เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ พร้อม Cortex เอ เจ็ดสิบห้า คู่อัจฉริยะ จอใหญ่ หกจุดเจ็ดห้า นิ้ว เก้าสิบ เฮิรตซ์ลื่นตา กล้อง สาม ตัว สิบสาม ล้านพิกเซล เอ ไอ Magic Photo ปลดล็อกใบหน้า และลายนิ้วมือ มีฟีเจอร์ Nubia Link ฟรีด้วยครับสหาย คือโทรหรือส่งข้อความฟรี ผ่านบลูทูธตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักร้อยเมตรครับ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์เจ๋งกูด อ้าว แล้วทำไมถึงคุ้มในปี สองพันยี่สิบห้า ล่ะครับสหาย แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ทุกเครื่อง ใช้งานได้ทั้งวันแม้เปิดโซเชียลดูวิดีโอต่อเนื่องครับ จอใหญ่ หกจุดห้า ถึง หกจุดเจ็ดห้า นิ้ว เหมาะกับการดูคอนเทนต์และอ่านตัวหนังสือชัด ราคาก็เข้าถึงง่าย เหมาะเป็นเครื่องหลักสำหรับผู้ใช้ทั่วไป หรือเป็นเครื่องสำรองก็ได้ครับสหาย และอยากให้เจ้าพ่อรีวิวอะไรกดติดตามคอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับ